สวัสด,ด,ดีมานี่มากับสาวลาวอีกแล้วพี่น้องวันนี้สาวลาวมาหาหน่อไม้มาหาหน่อไม้อยู่แคมวัดเลยอ่แาแคมวัดอยู่ข้างน้องหาหน่อไม้หาหน่อ,หหนอไม้ลายอยู่อยู่แคมวัดเนี่ยกอดหน่อ,นอไม้ลายลายเ้อพี่น้องเลยหาออกมาแหละนี่เด้กสองกระตามากับอีหม่ ได้ชองกระตาเลยคนละกระตาอยู่ข้างน้องน้องขังวัดอยู่แค้มบ้านมาไม่ไมไลายกันเนะห็นฮักเบิดแล้วพี่น้องฮักเบิดแล้วฮักเบิดแล้วนี่ะเอาน้ำน้ำมันนี่แหละการเพาพุทธฮักเบิดแล้วนะอยู่ข้างวัด ทางวัดตอนนั้นมาเอาบุญใหญ่ปีนน้หนะบุญมังไพาน่ะหามังพากนะับพี่น้องหางมังพากับคณะเนะติงยงอยนณะวัดกัจจพดต,ตอนมาบุญใหญ่ข้าเาจ้าจูมังพาในี่นหนแหละหาใหญ่บัดพ่อเอาลุงน้องกิตรงข้าเจ้าก็ลุงน้องนี่เดินน้องไม้ก็อยู่กลางๆเลยนี่กอดน้อไม้ลายอยู่ขามแคมน้อง นี่อยู่ขงังมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาหาหน่อไม้ลายน้ำสาวลาวเด้อสาวลาวหาหน่อไม้ลายอยู่ขางอันขางวัดเลยเอขอขางบาดัดขางวัดแล้วขางบา้งบานบา้บานก็อยู่ใกล้ใกล้วัดเลยเห็นไหมขณะลัางลังวัดกับลังบ้านอยู่ใกล้ใกล,ใกล้กันทางนี้กับบา้านทางนี้กับบา้านนะ่ะเพื่อนคน เพื่อนคนกันทังสิณพระเจ้ากำลังเหตดใหม่เลยเพื่อนเพื่อนงามงามพี่น้องเลยเจ้าของพระเจ้ากระจุงเทพเลยอันนี้เป็นเป็นซาลาหมองอันหมองเพลนลงมาอันอันอันชมวิวเออหมองมาห้เกือบป่าหมองพระเพลนมาเกือบป่าเพลนเกือบเพลนเลี้ยงป่านั่นี่เลี้ยงป่านั่นน้อง โอเคพี่น้องสำหรับคปนี่กะผพาพี่น้องมาหาหนอไม้คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ,อ้ยยังอยู่บ้านอยู่ยังไม่ไปกรุงเทพโอเคพี่น้องสำหรับคปนี้กะสบ,บายดีคีมนาเจอกันใหม